สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะสำหรับคนไทยที่อาศัยอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์นะคะสำหรับคนที่อยากจะทำพาสปอร์ตใหม่นะคะหรืออยากจะทำหนังสือเดินทางเล่มใหม่หรือหนังสือเดินทางเล่มเก่านะคะใกล้จะหมดอายุแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูวิธีการได้เลยค่ะว่าเราจะทำยังไงนะคะเราจะติดต่อสถานทูตไทยในเมืองเบิร์นนั้นอย่างไรนะคะไปดูกันค่ะว่าเอกสารที่เราจะต้องเตรียมนะคะมีอะไรบ้างแล้วก็ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนนะคะทำอย่างไรบ้างเข้าไปฟังกันเลยค่ะ ต้องขอพูดก่อนนิดนึงนะคะว่าหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตที่เราทำเนี่ยค่ะก็คือเป็นหนังสือเดินทางแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะก็คือไม่มีการต่ออายุนะคะแต่ว่าเราสามารถขอเล่มใหม่ได้ค่ะทุกคน
ดังนั้นนะคะก็เลยเป็นการขอเล่มใหม่เท่านั้นนะคะส่วนข้อมูลล่าสุดนะคะเขาก็จะยึดที่ข้อมูลล่าสุดของทะเบียนราษฎร์ของเราที่ไทยนะคะดังนั้นนะคะถ้าใครเนี่ยแต่งงานหรือเพิ่งหย่านะคะแล้วอยากเปลี่ยนนามสกุลนะคะให้เป็นนามสกุลปัจจุบันเนี่ยจะต้องทำการติดต่อที่เขตหรืออำเภอที่เราอยู่ก่อนนะคะโดยเขตหรืออำเภอนั้นนะคะเป็นที่ไทยนะคะเราต้องดำเนินเอกสารที่ไทยให้เรียบร้อยก่อนการดำเนินการเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะคะเราต้องไปติดต่อที่อำเภอหรือเขตที่เราอยู่ที่ไทยก่อนนะคะแล้วก็แล้วก็ดำเนินเรื่องมาที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะทุกคน แต่ถ้าใครเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะเปลี่ยนนามสกุลในพาสปอร์ตนะคะให้เป็นปัจจุบันนะคะหรือจะเอานามสกุลเดิมตามพาสปอร์ตเดิมก็ได้นะคะก็สามารถติดต่อที่สถานทูตของไทยในสวิตเซอร์แลนด์ได้เลยค่ะ โดยเวลาที่เราจะไปทำการทำพาสปอร์ตหรือทำหนังสือเดินทางที่เบิร์นนะคะเรา ต้องนัดล่วงหน้าค่ะทุกคนแต่เขาไม่ได้กำหนดนะคะว่าเราจะต้องนัดล่วงหน้าก่อนเท่าไหร่นะคะหรือภายในเท่าไหร่นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าตารางงานหรือตารางเวลานั้นว่างเมื่อไหร่นะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำการนัดหมายสถานทูตไทยที่เมืองเบิร์นได้เลยค่ะ
การยื่นคำร้องขอทำพาสปอร์ตนะคะไม่ว่าจะห้าปีหรือจะเปลี่ยนเป็นสิบปีนะคะเราต้องมาดูเวลาก่อนนะคะเวลาในการที่เราสามารถยื่นคำร้องได้เนี่ยค่ะเขาก็จะมีสองช่วงนะคะก็คือช่วงเช้ากับช่วงบ่าย ช่วงเช้านะคะก็คือช่วงเก้าโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะส่วนช่วงบ่ายนะคะก็คือบ่ายสองโมงเย็นนะคะถึงบ่ายสามโมงเย็นค่ะส่วนวันที่เขาทำการนะคะก็คือวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเท่านั้นนะคะทุกคนแล้วก็เขาก็จะหยุดตามวันหยุดราชการทั่วไปด้วยค่ะ ต้องเช็ควันหยุดก่อนนะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะต้องทำการนัดหมายก่อนนะคะ กับสถานทูตไทยที่สวิตเซอร์แลนด์ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำหนังสือเดินทางเนี่ยค่ะ ไม่ใช่เดินดุมๆเข้าไปในสถานทูตนะคะ อันนั้นเขาไม่ทำให้นะคะ คุณต้องกลับมานัดหมายก่อนนะคะ โดยการนัดหมายนะคะ จะเป็นการนัดหมายออนไลน์ค่ะ ให้ทุกคนนะคะเข้าไปที่เว็บไซต์ thai embassy dot c h slash appointment นะคะ จากนั้นก็ทำการกรอกข้อมูลค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ
จากนั้นนะคะหน้าตาของเว็บไซต์นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน เมื่อเราทำการนัดหมายแล้วนะคะ จากนั้นนะคะก็รอวันนัดนะคะ เมื่อถึงวันนัดหมายปุ๊บเราก็ต้องเดินทางไปที่สถานทูตนะคะ เพื่อทำหนังสือเดินทางนะคะ หรือพาสปอร์ตด้วยตนเองเท่านั้นค่ะ ในกรณีที่หนังสือเดินทางหายนะคะ เราจะต้องไปแจ้งความที่ตำรวจท้องที่ก่อนนะคะ เราจะเอาใบแจ้งความเนี่ยค่ะมาเป็นหลักฐานนะคะ ในการขอพาสปอร์ตเล่มใหม่ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะอยู่ในช่วงเวลาผลิตและก็การรอรับหนังสือเดินทางเล่มใหม่ ก็จะใช้เวลาอย่างน้อยเลยนะคะ สี่ สัปดาห์ค่ะในการรอรับเล่มใหม่
มาดูในส่วนของค่าธรรมเนียมกันนะคะ หนังสือเดินทางที่มีอายุไม่เกิน ห้า ปีสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะ ค่าธรรมเนียมก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ ฟรังก์ค่ะ ในส่วนของหนังสือเดินทางสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะ ที่มีอายุหนังสือเดินทางเนี่ยค่ะ ไม่เกิน สิบ ปี จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ฟรังก์ค่ะ ต่อไปนะคะ หนังสือเดินทางฉุกเฉินอายุไม่เกิน หนึ่ง ปีนะคะ ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ยี่สิบห้า ฟรังก์ค่ะ ส่วนเอกสารเดินทางฉุกเฉินนะคะ จะไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ แต่ว่ามีอายุอยู่ได้ไม่เกิน หก เดือนค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูในส่วนของเอกสารที่เราจะต้องเตรียมไปทำพาสปอร์ตกันดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันที่หนึ่งเลยนะคะ เป็นหนังสือเดินทางเล่มเก่านะคะ ตัวจริงพร้อมกับสำเนาหนึ่งชุดค่ะ อันที่สองนะคะ เป็นบัตรประจำตัวประชาชนของไทยนะคะ ตัวจริงนะคะ และสำเนาหนึ่งชุดค่ะ ข้อที่สามนะคะ จะเป็นสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ ของไทยหนึ่งชุด ข้อที่สี่นะคะ ก็จะเป็นสำเนาเอกสารอื่นๆนะคะ อย่างเช่น ใบเปลี่ยนชื่อ ใบเปลี่ยนนามสกุล เป็นต้นค่ะ ข้อที่ห้านะคะ เป็นซองจดหมายที่จ่าหน้าซองและที่อยู่ถึงตัวเรานะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ พร้อมกับสแตมป์นะคะ ที่มีมูลค่า หกจุดสาม ฟรังก์นะคะ และสุดท้ายนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือค่าธรรมเนียมในการทำพาสปอร์ตค่ะ โดยพาสปอร์ตอายุ ห้า ปีนะคะ ก็ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ห้าสิบ ฟรังก์ใช่ไหมคะ ส่วนพาสปอร์ตที่มีอายุไม่เกิน สิบ ปีนะคะ ก็จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ฟรังก์ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์ทุกคนนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เรานิดนึงนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ